เปลี่ยนหน้าสิวเป็นผิวใส ผิวสวยไร้สิว หน้าใสขึ้นทุกวัน ถ้าขยันทำสิ่งนี้ค่ะ หนึ่ง เลี่ยงโฟมล้างหน้าที่มีฟอง จากงานวิจัยพบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของฟองที่ใช้ในผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้า มีความเป็นด่าง ซึ่งผิวหน้าเราเป็นกรดที่ค่า พี เอช ประมาณ ห้าจุดห้า ดังนั้นความเป็นด่างจะทำให้หน้าหมองคล้ำ ผิวแห้ง ริ้วรอยมาเร็ว ทำให้บางคนที่แพ้เกิดสิวขึ้นได้ค่ะ สอง เทคนิคการดื่มน้ำให้น้ำไหลเวียนไปที่ผิว คือดื่มน้ำสองแก้ว แล้วไปเดินออกกำลังกาย จะช่วยให้เกิดการไหลเวียนของน้ำไปสู่ผิวได้ดีขึ้น สาม เลือกครีมบำรุงก่อนนอน ต้องเน้นย้ำว่าเป็นผลิตภัณฑ์เนื้อครีมค่ะ เลือกที่มีมอยเจอไรเซอร์ ซึ่งจะช่วยให้ผิวหน้าอมความชุ่มชื้น เปล่งปลั่งผิวใสค่ะ สี่ ลดอาหารที่จะไปกระตุ้นการเกิดสิว เช่น ผลิตภัณฑ์จากนม ซึ่งไปเร่งการเจริญเติบโตของยีสต์ กระตุ้นให้เกิดสิว อาหารที่หวานจัด ซึ่งเป็นอาหารของยีสต์เช่นกันค่ะ ของทอดของมัน มีผลต่อการกระตุ้นการทำงานของต่อมไขมัน ทำให้ผิวมัน กระตุ้นการเกิดสิวได้เช่นกันค่ะ ห้า การใช้สมุนไพรจีน ASTRALY สกัดเข้มข้น เพื่อปรับสมดุลร่างกาย ซ่อมแซมฟื้นฟูสภาพผิว ลดอาการแพ้และอาการอักเสบของผิว เพื่อให้ผิวมีสุขภาพดี บอกลาหน้ามันเป็นสิวค่ะ นวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า